มาแสดงความยินดีกับธุรกิจของคุณบอยปกรณ์กับน้องมาร์กี้ไหม
คู่จิ้นจอมเกรียนน่ารักมากนะคะคุณบอยปกรณ์กับน้องมาร์กี้เปิดตัวร้านไอติมนะคะเห็นบอกว่าลงทุนกันไปเนี่ยประมาณ10 ล้านบาทที่เป็นร้านไอติมโยเกิร์ตค่ะชื่อ Party Land Frozen Yogurt ที่ชั้น G สยามพารากอนนะคะแล้วก็เป็นความปลาบปลื้มของทั้งคู่มากเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ดารานักแสดงแล้วก็แฟนคลับต่างๆมาให้กำลังใจกันมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณประวิตรมาลีนนท์คุณสมรักผู้จัดละครนักข่าวแฟนคลับหลายร้อยชีวิตมาร่วมกันแสดงความยินดีแล้วก็มีแฟชั่นโชว์น่ารักน่ารักเป็นกิมมิคนะคะของคนในครอบครัวก็มีคุณแม่มาร์กี้ค่ะเดินกับน้องสาวแล้วก็คุณแม่ของน้องบอยนะคะแล้วก็มีน้องวันใหม่กับน้องชายนะคะน้องหน่องกับน้องพัดก็มาเดินด้วย ซึ่งเขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยค่ะน้องบอยกับน้องมาร์กี้เนี่ยเขาคุยกันไว้ว่าทั้งสองเนี่ยอยากมีธุรกิจเสริมเป็นอาชีพเสริมใช่ไหมคะก็เลยลองชวนกันทำดูเป็นเจ้าแรกของเมืองไทยไปได้ลิขสิทธิ์มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
นั่นแหละ
นั่นแหละน่ารักวันใหม่น่ารักเป็นแฟนวันใหม่ <laughs> ชอบ แล้วก็ยังมีแอบมีกระแสถามกันนะคะว่าตั้งตาดูกันว่าจะมี หวานใจของทั้งคู่มาให้กำลังใจไหมก็ไม่มีนะคะแต่ก็มีเหตุให้น้องมาร์กี้ต้องมาพูดจนได้เพราะเขาบอกว่าเหมือนกับว่ามีข่าวว่ามาร์กี้เนี่ยไม่ชอบน้องไข่หวาน
ใครตั้งคือถามเล่นๆหรือเปล่า
ก็นั่นไงก็ไม่ทราบจนมาร์กี้ก็บอกเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งคิดอะไรไปขนาดนั้น <laughs> หนึ่งยังไม่เคยเจอตัวจริงเลยแต่เห็นแต่ในรูปแต่เห็นในรูปก็น่ารักดียังไม่ได้มีโอกาสพบปะเจอกันเลย
ฟังหน่อยไหม
ได้เลยค่ะไปฟังกันเลยค่ะ
ไม่ได้มีแบบคำพูดแบบนั้นออกจากตัวกี้เลย แล้วก็ไม่เคยคิดแบบนั้นด้วยค่ะคือหนูเองยังไม่เคยเจอพี่ไข่หวานเลย แล้วก็ ไม่เคยคุยกันด้วยอะค่ะ แต่ว่าเห็นแต่ในรูปแล้วก็ได้ยินเสียงจากในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ อันนี้คือไม่มีเลยทุกอย่างโอเคมาก ก็ยังพูดอยู่ว่าไว้ว่างๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ แสดงความยินดีค่ะ เราคงต้องจุดพลุกัน โอ๊ยตายแล้วตายแล้วโทษที
ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรก็เราสองคนฝากด้วยนะครับ ก็เป็นธุรกิจแรกที่เราทำด้วยกันนะครับ Party Land Frozen Yogurt ที่
พารากอนนะคะ ชั้น G อยู่โซน Sweet Avenue นะคะ
ครับผมอร่อยมากอร่อยและไม่อ้วนครับผม
ขนาดนั้นเลยเหรอแหมนี่เป็นธุรกิจใหม่ธุรกิจเสริมใช่ไหม
ธุรกิจเสริมนอกจากการแสดงแล้วก็มีธุรกิจ อีกอันหนึ่ง